พี่แกล้งๆมั่วให้สอง
อ่ะ
โอ้โห
ข้อนะ เดี๋ยวพี่แกล้งๆเออ กูเริ่มข้อนี้เลยแล้วกัน
เชี่ย
คะแนนเท่าๆกัน
แข่งแข่งกันอยู่นี่แข่งกันอยู่
ให้มันคะแนนเท่าๆกัน เราใช้ช่วงเวลานี้ในการโฆษณาหนังสือที่เรากำลังจะขายดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน
เกลียด
ไอรีนนะคะ ไอลีนนัวนะคะ หมายถึงเป็นไอลีนมิลกี้ด้วย ไอลีนกำลังจะขายหนังสือใน ใน ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
ปิดไมค์ได้ไหม คนคนนี้ ไม่เคย
เราเราโฆษณาหนังสือที่เรากำลังวาดดีกว่า
อืม เออ อืม ไปไปดีกว่าไปดีกว่า
โป๊ด้วยนะคะทุกคน น้องเขา
ไปดีกว่า
น้องเขานมใหญ่มากๆ
อะไรอ่ะ
แต่ที่นี่ไม่สามารถโชว์ได้ ดังนั้น
อืม
ถึงแม้ว่าน้องเขาจะนมใหญ่มาก
คำถามนะคะ เกลียด
โห
อืม
ๆ โอ้โฮ
อ่าโห
อย่างนี้เลย
ยากโคตรยากโคตร
หมดเวลาแล้วค่ะเร็วเร็วเร็วคุณเอลินตอบแล้วตอบแล้วหมดเวลาแล้วคุณต้อง
เออ
ตอบอะไรตอบว่า
ตอบแล้ว ตอบว่า
ตอบว่า ตอบว่า หนังสือขายวันที่ ยี่สิบ สิงหานะคะ
เออเออ ไอ้ที่ตอบไม่มีอะไรมาขายสู้มั้งเหรอ
ไม่มีมีแต่ตัว
ขายตัว คุณจะไม่พูดอย่างนั้นโอ้ยขอโทษขอโทษโอ้ยเห็นมากเว้ยเนี่ย
เออ ไม่ได้ไหม ไม่ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ
เอาล่ะ
หนังสือไอรีนขายวันที่ ยี่สิบสิงหานะคะ
เออเออเขารู้กันแล้ว
เออเออ
โอ้โฮ ผมแบบท้อว่ะ
ท้องว่ะ
ยังไงก็ตามหนังสือขายวันที่ ยี่สิบ สิงหานะคะทุกคน
เอางี้นะทุกคน เราจะไม่ไม่พาเขามาตอนช่วงใกล้ขายหนังสือเลย
เอา ไม่โอ้โหยากว่ะ
อืม
อืม ยังไงก็ตามวันนี้ปิดพอ พรีออเดอร์กู๊ดไอรีนนะคะ
เออ อ่ะอ่ะใช่ค่ะปิดกู๊ดนะคะ ก็อย่าลืมไปเดี๋ยวช่วยขายด้วยอ่ะในเมื่อเราต่อต้านไม่ได้
ไอ้นี่ถูกปะ
ก็เข้าร่วมซะเลย
อย่าลืมไปซื้ออุดหนุนเยอะๆนะคะ
อ๋อดีกว่า
ไอ้นี่ไม่ถูกเหรอ
จะไปถูกอะไรกูขายหนังสือ ขาย
เออเขาเขาอยู่
<laughs>
We are, we are, fuck you. We are, we are, fuck you. 嘟嘟哒嘟哒哒哒哒哒嘟嘟哒哒哒哒哒哒哒。